Good morning ครับทุกคนเช้าแล้วนะ ตอนนี้อยู่ที่เมกไม้รีสอร์ทนะครับกำลังจะไปทานข้าวเช้านะ พี่แบงค์ออกไปรอแล้วนะ สวัสดีครับ ก็ร่มรื่นนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาพักที่นี่นะ ที่นี่เป็นทั้งที่พักแล้วก็ร้านอาหารด้วยนะครับ บรรยากาศดีมากๆนะ ราคาย่อมเยาไม่แพงนะครับคืนละสี่ร้อยบาท มีอาหารเช้าให้ด้วย ตื่นมาพร้อมกับคอมผวงนะคุณผู้ชมเลี้ยวผิดทางอ๋อนี่ไงครับอาหารเช้าที่นี่ก็จะมีทั้งข้าวต้มนะ กาแฟนะครับข้าวสวยข้าวแกงนะครับแล้วก็จะมีไส้กรอกทอดไข่ดาวให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะทานกันได้แบบไม่อั้นเลยนะครับ ตอนนี้ประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับคุณผู้ชมครับผมกำลังจะออกจากโรงแรมนะ ก็เดี๋ยวจะรูดยาวกลับกรุงเทพเลยนะครับ แต่ว่าก็เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมระหว่างทางก็จะอาจจะมีการแวะบ้างนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะแวะที่ไหนกันบ้างเนาะเผื่อว่ารอบหน้าใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้จะได้แวะบ้างนะครับ ถ้าหากว่าถูกจริต หรือว่าชอบนะกับจุดที่ผมแวะนะครับ สำหรับค่าใช้จ่ายวันนี้ก็พี่แบงค์ออกให้หมดนะทั้งค่าโรงแรมแล้วก็ ค่าอาหารเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนอาหารสี่อย่างนะหมดไปหกร้อยหกสิบบาทเองนะครับ แล้วก็ค่าโรงแรมพร้อมอาหารเช้าสี่ร้อยบาทนะครับ คุ้มค่าครับคุ้มค่าโรงแรมที่นี่ถือว่าโอเคนะ ก็ถ้าในจังหวัดตากตอนนี้ที่นี่ผมว่าครบครันที่สุดละนะครับ
เขตเดินทางขับรถกลับบ้านดีๆ มีอะไรก็โทรหาพี่
เฮ้ยคนละคนก็มาดิ
เดินทางขับรถพี่รักเขตเหรอเว้ย ขับรถเดินทางปลอดภัย
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพราะช่วงนี้พี่เองก็แย่ พี่เองก็ต้องกินต้องใช้
อ๋อนี่ไงคุณยายแฟนพันธุ์แท้นี่
ครับ
เอฟ ซี เอฟ ซี นี่
เขตคุณยายเขาเป็น
โอ้
คุณยายบอก
เอฟซี
สวัสดีครับ
โอ้โหสงสารแย่แล้วเวลานี่ดูในยูทูบเบอร์ไง
อ๋อ
โอ้
คุณยายก็จำได้
ใช่นี่แหละคุณยาย
ครับสวัสดีครับ
เออ
นี่แหละ
ขอบคุณ
สวัสดี
ดู
ครับ
สวัสดี
ตลอดเลยคุณยายสงสารแย่แล้วเนี่ยมอเตอร์ไซค์ดูซินะโอ้โหทุลักทุเล
เออ กี้น้ำก็บอก
อ่าคุณยายชอบดู
ที่ยายดูยูทูบ
โอ้ครับครับ
คุณยายก็โอ้ยสงสารแย่แล้วเนาะต้องเปิดให้ดูทุกคืนเลยเนี่ย
โอ้
เอาละอ่ะ
พี่แบงค์ถ่ายให้หน่อย
ยายตรงนี้นะยายตรงนั้นตรงนั้นยายยืนตรงนั้นยายนี่ยืนตรงนั้น
สงสารรถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม สงสารรถมอเตอร์ไซค์
เออ
ไปตังก็ไม่มี
ว่าตังค์ไม่มีนะยายอยากให้ยายยิ้มค่ะ
ขอบคุณครับคุณยายเดี๋ยวผมมาพักบ่อยๆ
จ้ะ เออ
เดี๋ยวผมแวะมาบ่อยๆ
เปิดต้องเปิดให้ดูทุกวันเลย
<laughs> ขอบคุณครับคุณยายครับดูแลสุขภาพด้วยครับผม
แก
ดูแลสุขภาพด้วยครับผม
ได้ได้
ขอบคุณครับ
ได้ดู
ลุยกันต่อครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมต้องรีบกลับกรุงเทพนะ เพราะว่าผมจะต้องเดินทางกลับไปที่จังหวัดน่าน เพราะว่ามีธุระที่บ้านนะคุณผู้ชมนะ ก็ขอขอบคุณคุณยายด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณน้องอีกท่านหนึ่งด้วยนะ ผมไม่แน่ใจว่าน้องเขาชื่ออะไรเนาะ ที่ทำงานอยู่ที่แมกไม้รีสอร์ทนะครับ ที่ช่วยเติมพลังนะครับ กำลังใจเติมเชื้อไฟให้ผมอีกครั้งหนึ่ง ทำให้ไฟในตัวผมประทุขึ้นมาอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ผมรู้สึกว่าผมหมดไฟกับการทำคลิปมาสักพักหนึ่งละนะครับ หลังจากที่ออกจากโรงแรมมาแล้วก็เติมน้ำมันนะคุณผู้ชม ผมเติมน้ำมันหนึ่งถังนะครับ แล้วก็เติมในถังสำรองอีกถังหนึ่งไว้นะ เพราะว่าผมเป็นคนที่บางครั้งไม่ค่อยอยากจะแวะปั๊มนะครับ อาจจะเกิดหมดกลางทางระหว่างทางเนาะ ก็เลยเติมไว้เพื่อความปลอดภัยนะครับ หลังจากที่เติมน้ำมันมาไม่นานครับ ผมก็ได้แวะที่ร้านกาแฟร้านหนึ่งนะ ผมเองเห็นแกขายอยู่มานานพอสมควรนะครับสำหรับร้านกาแฟร้านนี้ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่ผมสะดวกจอดนะครับ เพราะว่ามารอบก่อนผมอยู่เลนขวานะก็เลยจอดไม่ทันนะครับ แกจะอยู่หลังจากที่ลงสะพานมานะคุณผู้ชมอยู่ซ้ายมือนะครับ ก่อนที่จะถึงแยกขึ้นไปที่อำเภอแม่สอดนะครับ หลังจากที่พูดคุยอยู่สักพักนึงก็เดินทางกันต่อครับคุณผู้ชมนี่ครับถ้าสังเกตนะว่าช่วงกลางวันเนี่ยผมจะวิ่งชิดซ้ายอยู่ตลอดนะ แล้วก็เวลาแซงก็จะไม่ค่อยแซงขวานะครับ เพราะเกรงว่าจะไปขัดขวางรถที่วิ่งไวกว่านะครับ เออ ก็เลยเลือกแซงซ้ายนี่แหละนะครับ กลางคืนผมไม่ค่อยอยากจะวิ่งทางซ้ายเท่าไหร่นะ ผมกลัวว่าจะมีหมาหรือว่าสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านนะครับวิ่งอยู่ทางไหลทางนะ บางทีก็กลัวชาวบ้านเดินอยู่อะไรอย่างเงี้ย เวลาแกมาหากบหาเขียดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็บางครั้งรถของชาวบ้านเวลาขับขี่กลางคืนน่ะไม่ค่อยมีไฟนะ ก็เกรงว่าจะเกิดอันตรายได้นะครับ หลังจากนั้นก็เดินทางกันต่อนะฮะ เติมน้ำมันเสร็จแล้วก็มาเจอร้านกาแฟร้านหนึ่งอยู่ทางซ้ายมือนะ ผมเองก็เพิ่งจะรู้จากป๋าชัดนะฮะ เห็นเห็นในข่าวในอะไร ก็เนี่ยร้านเนี้ยจะอยู่เลยจากเต็นท์ที่ป๋าชัดแกขายก๋วยเตี๋ยวไก่มาสักนิดนึงนะคุณผู้ชมนะ ชื่อร้าน แปดสิบแปด Coffee หรือยังไงนะ <laughs> ผมเองก็ไม่แน่ใจว่าชื่อร้านแกต้องออกเสียงเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับ แต่ว่าร้านแกน่ารักมากๆเลยนะคุณผู้ชม ใครที่มาที่จังหวัดกำแพงเพชรนะ แนะนำว่าให้มาแวะที่นี่ด้วยนะครับ กาแฟรสชาติอร่อยมากๆเลยนะ ออกลุยกันต่อครับคุณผู้ชมหลังจากที่นั่งอยู่ร้านกาแฟอยู่เกือบชั่วโมงเหมือนกันนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆที่ทักทายกันระหว่างทางด้วยนะครับรู้สึกดีใจมากๆนะที่พวกเราทักทายกันนะครับแม้ว่าเราจะขับรถคนละซีซีก็ตามนะกลับมาสักพักหนึ่งผมรู้สึกว่าน้องนวลแปลกๆครับขออนุญาตเช็คแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้มีปัญหาอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมก็คือว่ายางพ่วงของเราตกขอบอีกแล้วนะครับมันก็เลยหน่วงๆนะแต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่หนักหนาอะไรนะครับ ก็อีกห้าสิบกิโลเมตรจะถึงนครสวรรค์นะครับก็เริ่มจะเบาแล้วเดี๋ยวผมจะหาร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์นะจะได้ถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ พี่ขอเติมลมหน่อยได้ไหมครับพอดียางมันตกขอบมันเติมไม่เข้าตามปั๊มเติมไม่เข้าเลยเท่าไหร่พี่ ขอบคุณครับ ก็ต้องอาศัยร้านเติมลมแบบนี้นะคุณผู้ชมเพราะว่าถ้ายางมันตกขอบอ่ะเครื่องเติมลมในปั๊มมันเติมไม่ค่อยเข้านะคุณผู้ชมไปดูกันต่อตัวนี้อยู่ขานุนะครับ สวัสดีจ้า
อ่า หนูจะถ่ายหรือจะเติม นะหนู
จะจะเปลี่ยนเลย
ถ่ายเลยเนาะ
ครับผม
เอาเป็นแบบชุดเฟืองท้ายหรือจะเอาแบบเครื่องอย่างเดียว
เอาเครื่องอย่างเดียวครับ
เครื่องอย่างเดียว
ไปแม่ฮ่องสอนมาจะยาย ตอนนี้อยู่ที่ ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับเลยทางเข้าเขาหน่อประมาณ สองกิโลเมตรนะครับก็เผอิญเจอร้านอยู่ข้างทางเลยนะใส่คุณลุงช่วยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะฮะ ก็วันนี้ประมาณอาทิตย์นะครับจะเจอกับหลายๆแก๊งนะขี่รถมาหลายๆกวนก็ทักทายกันตลอดทางนะครับอาจจะมีบางคันที่ ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้อย่างเงี้ยต้องต้องขอโทษด้วยนะครับพยายามที่จะถ่ายครบนะว่าพวกเรามีมิตรภาพระหว่างกันดีขนาดไหนนะ เดี๋ยวขออนุญาตซ่อมรถสักแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวเดินทางกันต่อนะ
ให้มันอยู่ระยะนี้ได้แต่ถ้ามันลงครึ่งหนึ่งเนี่ยถ้าเรายังไม่ถ่ายเราก็เติมขึ้นมาให้อยู่อย่างนี้ได้
ครับ โอเคได้ครับ
แต่ถ้าพยายามจะจุ่มไปแล้วให้มันหายไม่ติดเลยอย่างนั้นละอันตราย
โอเคได้ครับ
ถ้ามันยุบครึ่งหนึ่งเราเติมขึ้นมาให้ถึงนี้ได้ อยู่ระยะนี้ได้แต่อย่ามาอย่างนี้ถ้าเติมเกินอย่างนี้เดี๋ยวดีดขึ้นกองเดี๋ยวกองต่ำอันนี้มันจะขึ้นมาสูงหน่อยเพราะว่ามันหนักหลังมันกด
โอเค โอเค
หน้ามันลอย
ได้ครับ
หรือมันเลยน้ำมันเครื่องเลยเทมาอยู่ด้านหลัง
โอเคฟรีใช่ไหมครับคุณลุง
<laughs> เดี๋ยวลงถูกวันที่หนึ่งก่อนถ่ายฟรีเลย
หลังจากที่เมื่อวานเห็นน้องนวลไฟอุณหภูมิเครื่องโชว์นะครับก็เลยคิดว่าน้ำมันเครื่องขาดหรือว่าเหนียวไปหรือเปล่านะ ก็เลยแวะเปลี่ยนสักหน่อยนะครับต้องขอขอบคุณคุณลุงด้วยนะครับนอกจากจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้แล้วเนี่ยยังให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลรถกับผมเพิ่มเติมด้วยนะครับใครที่ผ่านไปผ่านมานะแวะอุดหนุนคุณลุงด้วยนะครับอยู่บริเวณเขาหน่อนะคุณผู้ชมนะ ต่างกันยังไงพี่
ตอนนี้ข้าวใหม่ ตอนนี้จะเป็นข้าวกลางๆปีอะ
ข้าวกลางๆปีมันอันไหนนุ่ม
นุ่มอันร้อยแปดสิบนุ่มกว่าหอมกว่า
อันไหนแฉะ
ถ้าถ้าแฉะพี่ต้องใส่น้ำเยอะ ต้องใส่น้ำน้อยๆจะไม่แฉะ
อ๋อ
จ้ะ
ผมไม่เคยกิน
ถ้ามันเป็นข้าวใหม่มันต้องใส่น้ำน้อยๆได้จ้ะ
ผมลองหอมใบเตยแล้วกันอะ ครับ พี่ลองนับดูก่อนนะ ครบไหม หยิบนี่เลยเหรอ
จ้ะได้
โน้นึกว่าเป็นเป็น mock mock up แล้วเนี่ยทีแรก นึกว่าเป็นตัวโชว์ กิโลเนี่ย
ห้าโลค่ะ
อ๋อ โอเคครับผม
ก็ขายไปช่างไปช่างเลยเดี๋ยวมาวางแล้วก็ขายต่อแล้วก็ช่างมาวาง
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ลุยกันต่อครับคุณผู้ชมครับ หลังจากที่ถ่ายน้ำมันเครื่องมาแล้วเนี่ยก็ยังไม่เห็นไฟอุณหภูมิเครื่องโชว์นะคุณผู้ชมนะ ก็คิดว่าน่าจะดีขึ้นละนะครับ รู้สึกอุ่นใจมากขึ้น ก็ใส่สุดตอกมาเหมือนเดิมครับคุณผู้ชม ผมเลือกที่จะใช้ถนนเลี่ยงเมืองนครสวรรค์นะ เพื่อที่จะได้เดินทางเข้าไปขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับ ก็เดินทางมากันแบบชิวๆนะ บางช่วงบางตอนผมอาจจะไม่ได้ชิดซ้ายอยู่เสมอนะฮะเพราะว่าทางเลนซ้ายบางครั้งมันก็จะขรุขระนะครับ ก็ดูเป็นบางช่วงบางตอนนะ จะไม่ได้ขึ้นขวาอยู่ตลอดเวลานะครับ จะขึ้นขวาเฉพาะตอนที่แซงแล้วก็หลบหลุมหลบอะไรเท่านั้นเองนะครับ โอ้โห ช่วงนี้นี่ผมใส่กันแบบมันระเบิดเถิดเทิงเลยนะคุณผู้ชมนะ หลังจากที่เข้าถนนหมายเลขหนึ่งแล้วเนี่ยก็แวะเติมน้ำมันสักหน่อยนะครับ ช่วงนี้ผมจำได้เลยว่าน้องนวลเริ่มกระอักเริ่มกระตุกนะครับ ก็น้ำมันหมดพอดีเลยนะคุณผู้ชมนะ โชคดีที่มาถึงปั๊มก่อนนะครับ
ตอนนี้มาถึงปั๊มเชลบนถนนพหลโยธินพอดีนะครับคุณผู้ชม น้องนวลมีอาการวูบพอดีนะ คาดว่าน้ำมันหมด <laughs> เออ เติมครั้งสุดท้ายนี่น่าจะประมาณกำแพงเพชรนะครับแถวๆปากดงนะที่ที่ที่จำได้นะ ก็เหลือประมาณ สองร้อยกว่ากิโลเมตรนะครับที่จะถึงที่พักนะ ตอนนี้ประมาณบ่ายสามยี่สิบนาที ตอนนี้ธงขาดอีกแล้วนะครับธงขาดอีกแล้ว ไม่น่าเชื่อว่าน้องนวลจะทำให้ธงขาดได้เป็นอีกผืนเป็นผืนนะ
ตอนนี้ผมรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าอยู่เต็มที่แล้วนะคุณผู้ชมนะ เนี่ยครับวันอาทิตย์จะดีอย่างเงี้ยนะฮะคือเจอเพื่อนๆระหว่างทางเยอะมากเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณที่ทักทายกันด้วยนะ รู้สึกว่าแกจะขี่เวฟร้อยยี่สิบห้าแล้วเปล่านะทำไมรถเขาแรงอะจังเลย <laughs> ทำไมผมรู้สึกว่าน้องนวลมันวิ่งตามใครไม่ทันเลยอะนะคุณผู้ชม เออ ก็วิ่งมาเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นก็เข้าสู่ถนนสายเอเชียนะคุณผู้ชมนะ ก็แวะปั๊มอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าน้องนวลมีไฟโชว์ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ไฟอุณหภูมิโชว์มาอีกครั้งหนึ่งแล้ว
ตอนนี้อยู่ที่ปั๊มปตทของชวลิตนะครับเหลืออีกประมาณร้อยกว่ากิโลเมตรนะกว่าจะถึงที่พักครับ น้องนวลมีอาการหม้อน้ำร้อนอีกแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะ ไม่แน่ใจเป็นเพราะว่าผมใช้น้ำหล่อเย็นผิดรุ่นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะขอหาอะไรกินนิดนึงนะครับ กินเบาๆไปแล้วก็ล้างหน้าล้างตานะครับ น้ำเย็นๆสักแก้วหนึ่งขวดหนึ่งนะ โอ้
เดี๋ยวประมาณ ร้อยกว่ากิโลเมตรนะครับจะถึงที่พักแล้ว ก็อาจจะลดความเร็วลงกันนะครับเพราะว่าสงสารน้องนวลมากๆเลย ตอนนี้สบายใจขึ้นนะเพราะว่าถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วนะครับอย่างอื่นไม่น่ามีอะไรน่าเป็นห่วง น้ำหล่อเย็นก็สีปกติอยู่นะครับปริมาณก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยนะครับ หลังจากที่หาอะไรกินเสร็จปุ๊บก็ขับรถมาอีกนิดนึงครับมาเติมน้ำมันที่ปั๊มคาเทคนะคุณผู้ชมนะ ก็เติมน้ำมันอีกถังหนึ่งรอบนี้เป็นถังสุดท้ายแล้วนะที่ผมจะเติมครับแล้วก็ลากยาวจนถึงกรุงเทพเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ผมเริ่มสนุกกับการเดินทางวันเสาร์อาทิตย์แล้วนะคุณผู้ชมนะเพราะว่าระหว่างทางเนี่ยจะเจอกับมิตรภาพจากชาวสองล้อแบบนี้อยู่แทบจะตลอดเลยนะคุณผู้ชมนะ โอ้โหรู้สึกอบอุ่นมากเลยครับวันนี้เป็นการขับรถที่ไม่เบื่อเลยนะเวลาเห็นใครขี่มาด้านหลังอย่างเงี้ยนะผมจะกดเปิดกล้องไว้ละนะครับพยายามที่จะบันทึกไว้ให้เยอะมากที่สุดนะว่าระหว่างทางมีคนทักเรามากน้อยเท่าไหร่เนาะ
ตอนนี้ถึงอยุธยาแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะเลี้ยวไปทางอำเภออุทัยนะครับข้ามไปที่วังน้อยนะถ้าหากผมวิ่งโดยใช้ถนนหมายเลขสามสิบสองเข้าพหลโยธินช่วงที่ผ่านนวนครเนี่ยรถน่าจะติดนะครับไปลุยต่อคุณผู้ชม ยังไม่ได้เติมน้ำมันนะตั้งแต่ที่สิงห์บุรี
ผมขับมาเรื่อยๆนะครับบนถนนหมายเลขสามศูนย์เก้านะคุณผู้ชมตอนนี้จะมุ่งหน้าไปที่อำเภอวังน้อยนะครับแล้วก็จะข้ามไป ผมไม่แน่ใจว่าตรงนั้นมันย่านอะไรอะแต่ว่ามันจะไปออกที่ถนนลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับแต่ผมก็ไปไม่ถึงนะคุณผู้ชมเพราะว่าผมจะเลี้ยวขวาตัดเข้าไปก่อนนะครับเพื่อที่จะกลับเข้าบ้านนะปัจจุบันผมย้ายจากรามอินทรามาอยู่ที่ธัญบุรีแล้วนะครับก็เลยทำให้ระยะทางในการเดินทางของผมนั้นสั้นลงไปพอสมควรนะครับก็รู้สึกว่าจะประหยัดเวลาจากเดิมไปได้กว่าหนึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะครับระยะทางหายไปประมาณสี่สิบกิโลเมตรได้เหมือนกันเนาะหลังจากที่ข้ามสะพานข้ามถนนมิตรภาพมาแล้วนะคุณผู้ชมก็จะเป็นถนนเลขสามห้าสองนะครับ แล้วก็หลังจากเลยปั๊มปตทมาสักนิดนึงเนี่ยผมก็จะชิดซ้ายนะครับแล้วก็เลี้ยวขวานะเพื่อที่จะเข้าไปที่ถนนเลียบคลองนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นคลองอะไรนะฮะแต่ว่าเป็นถนนหมายเลขออ่างยอยักษ์หนึ่งศูนย์สี่สามนะคุณผู้ชม
มาไวมากเลย ผมแวะปั๊มแป๊บเดียวเองหายไปแล้ว
พี่ทักผมเอ่อแถวแถวอ่างทองป่ะ
ใช่
เออ
พี่อยู่ไหนเนี่ย
นี่ผมอยู่คลองหลวงนี่เอง
อ๋อผมอยู่คลองสี่ฝั่งลำลูกกา
ครับผม โอ้ยเมื่อยมาก
ไปไหนไปเที่ยวไหนมาพี่เนี่ย
ไปกอเซโลครับผม
โอ้โห
โกโลโกโจ นี่ผมฝาก ฝากครับผม
ขอบคุณครับ
แล้วพี่ไปไหนมา
ผมไปบ้านที่สิงห์บุรี
อ๋อ
กำลังจะกลับไปทำงานต่อ
สุดยอดเลยพี่
เห็นไฟท้ายจำได้เลย
<laughs> สว่างไหมพี่
ใช้ได้เลยอะ
สว่างอยู่เนาะ
มองไม่ออกรถอะไรมาดูใกล้อ๋อรถพ่วง
อ๋อ
แต่พี่ไปคนเดียวตลอดเลยอะนะ
คนเดียวครับคนเดียว <laughs> แต่ว่าไปรอบนี้มีมีเพื่อนๆขับกระบะไปครับ
ยอม อ๋อ
ก็เมื่อสักครู่มีพี่ท่านหนึ่งอะนะครับ เจอกันเมื่อตอนที่เขาเข้าปั๊มอะนะฮะน่าจะบริเวณสิงห์บุรีอ่างทองอะไรเงี้ยเขาทักนะครับ ก็เลยจอดคุยกันแป๊บหนึ่งเพราะว่าผมหูไม่ค่อยดี <laughs> เวลาใส่หมวกกันน็อกแล้วคุยกันแล้วมันไม่ค่อยรู้เรื่องอะตอนนี้ก็เหลือประมาณสิบกว่ากิโลนะครับ ประมาณยี่สิบโลนะ ก็จะถึงบ้านละนะ แต่ผมไม่มั่นใจว่าแถวนั้นรถจะเยอะขนาดไหนนะครับ ไปเดี๋ยวลุยกันต่อคุณผู้ชม อีกนิดเดียวจะถึงบ้านแล้ว
ผมขอใช้โอกาสนี้ในการไล่เรียงค่าใช้จ่ายแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ วันที่ห้าก็มีค่าใช้จ่ายอยู่พอสมควรเหมือนกันครับ ก็ประมาณพันกว่าบาทนะคุณผู้ชมนะ แม้ว่าจะประหยัดเรื่องค่ากินแล้วก็ค่าที่พักไปนะครับ มาดูค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับในการเดินทางในทริปนี้นะคุณผู้ชม ค่าน้ำมัน หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด บาท ค่าอาหารเครื่องดื่ม เก้าร้อยสาม บาทนะครับ ค่าที่พัก สี่ร้อย บาท แล้วก็รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยเป็น สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะ ส่วนค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการดูแลน้องนวลรอบนี้หมดเยอะครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่าค่าขนน้องนวลจากบ้านห้วยแห้งลงมาที่แม่เสลียงเนี่ยโดนไป สองพัน บาทนะคุณผู้ชม แล้วก็ค่าทำน้องนวลประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะ แล้วก็ผมซื้อตาข่ายคุมของอีกประมาณ ห้าสิบ บาทนะคุณผู้ชม ก็เลยหมดไปอีก หนึ่งพัน มีการถ่ายน้ำมันเครื่องไปอีก หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับ รวมแล้ว สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะคุณผู้ชม เห็นไหมฮะว่าเวลาเราเดินทางไปไหนแล้วถ้ารถมีปัญหากลางทางเนี่ยเราหมดเยอะนะครับ เพราะว่าค่าดูแลรถเนี่ยค่าแก้ปัญหากับรถเนี่ยแพงกว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดอีกนะครับคุณผู้ชมครับ รวมแล้วทริปนี้ผมหมดไป หกพันสองร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ถ้าหากว่ารถของใครพร้อมและไม่มีปัญหาแบบผมเนี่ยก็จะถูกไปอีกครึ่งครึ่งนึงเลยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับระยะทางขับขี่ในทริปนี้นะ เอาแค่ที่ผมขี่น้องนวลเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหก กิโลเมตรนะครับตกกิโลเมตรละ หนึ่งบาทยี่สิบห้า สตางค์เท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่ขี่รถเกียร์ก็จะรู้สึกว่ามันแพงจังนะ แต่ผมขี่รถออโต้และลากพ่วงแบบนี้ผมถือว่าถูกมากๆแล้วครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมอยู่บ้างนะฮะ ใครที่จะมากลอเซโลนะ ก็ขอให้เดินทางมาอย่างสวัสดิภาพนะครับ แล้วก็ไม่ประสบปัญหาอะไรเลยนะครับ ขอให้มีความสุขกับการท่องเที่ยวนะคุณผู้ชมนะ ผมเองก็หวังว่าทริปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะครับ ที่อยากจะมาเนาะคุณผู้ชมนะ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณหลายๆท่าน ขอบคุณทุกๆอย่างเลยนะ ทั้งคนที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ใครก็ตามที่อยู่ในคลิปนี้นะฮะ แล้วก็ทุกความช่วยเหลือทุกน้ำใจนะ ผมรู้สึกดีใจมากๆนะครับ แล้วก็ประทับใจมากๆเลยนะครับ สำหรับทุกอย่างนะครับ ทุกมิตรภาพ ไม่รู้จะพูดยังไงนะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะครับ คุณผู้ชม เดี๋ยวไปดูในทริปหน้าแล้วกันนะครับ ว่าผมจะพาทุกท่านไปที่ไหนเนาะคุณผู้ชมเนาะ ไปไม่พูดมากแล้วครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ